ภาคตะวันออกเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่มีความหลากหลายและความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากเป็นแหล่งอุตสาหกรรม สวนผลไม้ แหล่งอัญมณี พืชไร่นา อ่างเก็บน้ำ และมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามที่น่าสนใจมากมาย ใต้ปีกฝนหลวงสัปดาห์นี้เราขอพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กันที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้ง และทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือมาต่อเนื่องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมได้ในใต้ปีกฝนหลวงวันนี้ค่ะ จังหวัดสระแก้วมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบถึงราบสูง และมีภูเขาสูงสลับซับซ้อน โดยในช่วงฤดูฝนจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และอิทธิพลของแนวเทือกเขาจันทบุรี ซึ่งอยู่ทางตอนล่างของจังหวัด ส่งผลทำให้พื้นที่ทางตะวันออกของเทือกเขา เป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่าทางตอนบนของจังหวัด รวมถึงอำเภอตาพระยาแห่งนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่อับฝน มีฝนน้อยกว่าบริเวณอื่นๆ และได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งนานร่วมเดือน เพราะอยู่นอกเขตชลประทาน พืชและข้าวที่ชาวนาปลูกในแปลงเกษตรกว่า ห้าหมื่น ไร่ มีความเสี่ยงยืนต้นตาย รวมถึงส่งผลกระทบต่อด้านปศุสัตว์ และปริมาณน้ำเก็บกักในแหล่งเก็บน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้รับการประสานจากอาสาสมัครฝนหลวงและเกษตรกรในพื้นที่ จึงเร่งดำเนินการทำฝนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นมา ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของอำเภอตาพระยา โดยศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกจังหวัดระยอง หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้วและจังหวัดจันทบุรี ได้ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วัน ทำให้มีฝนตกในจังหวัดสระแก้ว เจ็ดสิบสี่ วัน ได้ปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่อำเภอตาพระยารวมทั้งหมด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พื้นที่การเกษตร อ่างเก็บน้ำ และแหล่งเก็บกักน้ำขนาดเล็ก ให้รอดพ้นจากวิกฤตฝนทิ้งช่วงมาได้
ไปไปเกี่ยวข้าวกันครับ
โอ้ยเด้อนาง โอ้ยเด้อนางฟังเด้อน้องฟังเด้อน้องนะน้องน้ำแจนมาเห็นแฟนเจ้าเขาจะขอเบาแน่เด้อเปิดเธอเลอเธอเจียวเจ้าก็ไปซ้ายเดินมาเลาะอยู่ทุ่งหน้าหาน้อง
และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะได้มีโอกาสมาร่วมเกี่ยวข้าวกับพี่น้องเกษตรกรอำเภอตาพระยาค่ะซึ่งด้านหลังของดิฉันตรงนี้นะคะก็คือแปลงนาข้าวของพี่ลำดวนชุมนุมชาติซึ่งเป็นอาสาสมัครฝนหลวงอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยพี่ๆอาสาสมัครฝนหลวงท่านอื่นๆนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการเกี่ยวข้าวแบบโบราณซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่เราควรอนุรักษ์ไว้ค่ะไปชมการเกี่ยวข้าวพร้อมๆกันค่ะ ท่านอธิบดีเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวข้าวที่ร้อยเอ็ดกับที่สระแก้วตอนนี้วันนี้ค่ะ
เอ่อก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่ดีนะครับในการที่มาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ควรที่จะอนุรักษ์ไว้เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการสร้างความสามัคคี มันก็ได้มาเจอพูดคุยกันอย่างวันนี้เนี่ยทางทีมฝนหลวงเองเนี่ยเราก็จะได้เจอทั้งพี่น้องอาสาสมัครฝนหลวงทั้งท่านเกษตรอำเภอนะครับแล้วก็ได้คุยเกี่ยวกันไปคุยกันไปเราทางกรมฝนหลวงเองและการบินเกษตรเองเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลเชิงลึกอีกมากมาย
ค่ะ
ในการที่จะไปวางแผนในเรื่องของการที่จะทำฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เหล่านี้ ความสำคัญที่สุดคือ ภาครัฐภาคประชาชน ต้องร่วมมือกันทำงานอย่างแท้จริงการได้ข้อมูลอะไรตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จคือภาครัฐเป็นผู้ทำฝ่ายเดียวลงมา ภาคประชาชนไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะไปได้ยาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องอาศัยข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จริงๆ
เดี๋ยวนี้ยังมีการเกี่ยวแบบโบราณแบบนี้อยู่ไหมคะแม่ ยังมีอยู่ อ๋อแล้วถ้าเราเกี่ยวแบบนี้ไปแล้วเราไปทำอะไรต่อคะแม่
เอาไปตาก
เอาไปตากก่อนอ๋อแล้วเขา เขามีแบบตีข้าวฟาดข้าวไหมคะ อ๋อยังมีอยู่ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะที่ได้มีโอกาสช่วยให้ข้าวนาปีของพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วแห่งนี้ได้มีผลผลิตออกมาจนประสบความสำเร็จค่ะนอกเหนือไปกว่านั้นนะคะกรมฝนหลวงของเราก็ยังได้ช่วยเหลือพื้นที่อ่างเก็บน้ำน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภครวมไปถึงการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้แล้วก็การอุตสาหกรรมด้วยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรายการใต้ปีกฝนหลวงก็หมดเวลาลงแล้วสัปดาห์หน้าเราจะไปกันที่ไหนและเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ